เริ่มเป็นไข้ รู้สึกหนาว แล้วก็ปวดตามกระดูกและกล้ามเนื้อโดยเฉพาะไซนัสเป็นอย่างมากค่ะ คิดว่าอยากให้พระเจ้าทรงรักษาจึงไม่ทานยาค่ะ ตื่นมาอีกทีเพื่อจะเข้าห้องน้ำเวลานั้นประมาณ 1:30 ข้าพเจ้ารู้สึกว่าอาการปวดต่างๆ สวัสดีค่ะ พี่น้องในพระเยซูคริสต์เจ้าที่รักทุกท่านคะข้าพเจ้าชื่อผุศดีค่ะ วันนี้จะมาขอเป็นพยานเรื่องเกี่ยวกับที่พระเจ้าได้ทรงรักษาข้าพเจ้าให้หายจากอาการไข้ อาการปวดไซนัส แล้วก็ปวดกระดูกและกล้ามเนื้อนะคะ เนื่องจากอาการหวัด ซึ่งเริ่มเป็นมาตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะที่ผ่านมา อาการ2วันแรกก็มีเพียงเสมหะในลำคอ พอวันที่3คือเมื่อวานข้าพเจ้าเริ่มเป็นไข้ รู้สึกหนาว แล้วก็ปวดตามกระดูกและกล้ามเนื้อโดยเฉพาะไซนัสเป็นอย่างมากค่ะ และมีอาการเวียนศีรษะด้วย ข้าพเจ้าจึงทานไทลินอลไป2เม็ด หลังจากนั้นช่วงบ่ายข้าพเจ้าก็ฟังคำสอนของอาจารย์หมอวรุณในชุดไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ และพอก่อนเข้านอนเนี่ยรู้สึกว่าอาการไข้และการปวดต่างๆเริ่มกลับเข้ามา ข้าพเจ้าคิดว่าอยากจะทานยาแก้ปวดอีกสัก1เม็ดนะคะ แต่อีกใจนึงก็คิดว่าอยากให้พระเจ้าทรงรักษาจึงไม่ทานยาค่ะ ข้าพเจ้าได้อธิษฐานขอพระเยซูคริสต์เจ้ามารักษาให้หายจากอาการปวดแล้วก็อาการไข้นี้นะคะ โดยเฉพาะในโพรงจมูกนะคะ ข้าพเจ้าอธิษฐานว่าข้าพเจ้าเชื่อในฤทธิ์อำนาจในการรักษาของพระเยซูคริสต์เพราะพระองค์ได้ทรงเคยรักษาผู้คนต่างๆมามากมาย แม่ยายของเปโตรก็หายจากอาการไข้และลุกขึ้นไปทำอาหารได้ พระเยซูก็ยังรักษาคนใช้ของนายพันด้วยเพียงพระโอษฐ์ของพระองค์เท่านั้น ข้าพเจ้าจึงใช้ความเชื่อและคาดหวังอย่างมากว่า ครั้งนี้ข้าพเจ้าจะได้เห็นการรักษาเกิดขึ้นกับตัวเองในทำนองเดียวกันอย่างอัศจรรย์ หลังจากอธิษฐานเสร็จข้าพเจ้าก็หลับไป2ชั่วโมง ตื่นมาอีกทีเพื่อจะเข้าห้องน้ำเวลานั้นประมาณ 1:30 ข้าพเจ้ารู้สึกว่าอาการปวดต่างๆหายไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดโพรงจมูกหรือว่าอาการปวดกระดูกนะคะ อาการไข้ก็ลดหายไปเลยนะคะ จับหน้าผากก็ไม่ร้อน หลังจากนั้นข้าพเจ้าก็อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าและอธิษฐานต่อให้พระเจ้ารักษาต่อให้อาการที่เหลืออีกเล็กน้อยเนี่ยหาย พอตื่นขึ้นมานะคะ ตอน 7 โมงเช้ารู้สึกว่าอาการทั้งหมดเป็นปกตินะคะ ข้าพเจ้าจึงขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณซ้อนพระคุณของพระองค์ แล้วก็ความรักและพระเมตตาของพระองค์ เพราะข้าพเจ้าทูลกับพระเจ้าว่าข้าพเจ้าไม่ต้องการให้มีความเจ็บป่วยใดๆถูกบันทึกไว้ในประวัติการทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงโควิดที่กำลังแพร่ระบาดนี้ ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระนามที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ ขอบคุณพี่น้องที่ได้อธิษฐานเผื่อข้าพเจ้าเป็นอย่างมากด้วยค่ะ ขอพระเกียรติทั้งมวลเป็นของพระบิดาในสวรรค์แต่เพียงพระนามเดียว ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ข้าพเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านให้เปี่ยมล้นด้วยพระพรของท่านอับราฮัมอิสอัคและยาโคบตลอดทุกเวลาค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าได้หนุนใจพี่น้องด้วยความจริงที่มาจากชีวิตของพี่น้องที่แบ่งปันคำพยานอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้ารักพี่น้องมากอยากให้พี่น้องมีชีวิตใหม่ชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์และได้ไปสวรรค์ขอเชิญพี่น้องมารับเชื่อพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่เนรมิตสร้างมนุษย์ขึ้นมานะครับง่ายมากครับเชื่อในใจว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าและมาไถ่บาปให้แก่พี่น้องและต้อนรับพระองค์เข้าไปในชีวิตและกลับใจ เลิกทำบาป อธิษฐานว่าตามผมดีไหมครับถ้าท่านอยากไปสวรรค์แล้วมาเป็นลูกของพระเจ้าให้พระเจ้าประทานชีวิตใหม่ให้แก่ท่านนะครับผมจะนำท่านอธิษฐานข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ลูกขอกลับใจ จากความบาป ขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิต ของลูกณบัดนี้ มาเป็นพระเจ้า และพระผู้ช่วยให้รอด ลูกขอติดตามพระเยซู จะไปโบสถ์ อ่านพระคัมภีร์ รับใช้พระองค์ ขอบคุณพระองค์ ที่รับลูก เข้ามาในครอบครัว ของพระองค์ ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับ หนุนใจให้พี่น้องอ่านพระคัมภีร์ทุกวันอธิษฐานคุยกับพระเจ้าหาโบสถ์ที่สอนพระคัมภีร์มี พระวิญญาณบริสุทธิ์และเป็นโบสถ์ที่จริงใจนะครับ อยากหนุนใจให้พี่น้องรับใช้พระองค์เติบโตในทางของพระองค์นะครับ ผมกับอาจารย์ดารักพี่น้องอยากเห็นพี่น้องมีความเจริญรุ่งเรืองและมีความสุข และเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าขอบคุณครับแล้วเราพบกันในคำสอนหรือในคำพยานอื่นๆนะครับสวัสดีครับ